เป็นไงบ้างเอ่ย
ก
เยาวช็นดีเด่นต้นแบบครับผม
ใช่ครับผม ก็ดีใจที่แบบกรรมการเห็นความดีในตัวเราใช่ที่จะส่งต่อให้น้องๆก็
<laughs>
พยายามจะเป็นต้นแบบดีๆให้น้องๆครับผมก็อยากให้น้องๆเลือกสิ่งที่ดีก็เอาไปจากตัวเราสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่อย่าทำตามเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคำสอนให้เขาด้วย
อ่า ใช่ ใช่ครับผม เออใช่ก็หยิบยื่นอันแต่อันเขาเรียกว่าข้อดีของพวกเราไปดีกว่าครับผมเพราะว่าในยังไงทุกคนก็ต้องมีข้อเสียอยู่แล้วเอาข้อดีของเราไปดีกว่าครับผมแล้วก็เราทั้งสองคนก็เป็นกำลังใจให้น้องๆในการทำอะไรสิ่งใหม่ๆให้น้องๆเหมือนกันครับผม
อันนี้รางวัลเดียวกันเลยหรือเปล่าคะ
ใช่รางวัลเดียวกันเลยครับผม
ใช่ครับผม
คือมาเป็นคู่เลยใช่ไหมคะรางวัล
ใช่แล้ว
จริงๆก็มีพี่เอิร์ธอีกครับ
ที่จริงใช่ใช่ที่จริงยังมีนักแสดงอีกเยอะมากเลยครับผมใช่ที่ได้รับรางวัลนี้ใช่ก็แสดง
อืมที่ได้รางวัล
อย่างพอ
ว่าประเทศเรามีแบบเยาวชนดีเด่นเยอะ
อ่าใช่
อ่า
อย่างพอได้รางวัลนี้ไปกดดันไหมคะเพราะว่าหลายๆคนก็มีเราเป็นต้นแบบ
เออ
จริงๆก็ไม่ถึงขั้นกดดันหรอกครับผมการที่แบบตอนอย่างสมมุติตอนนี้คือหลายคนมองเราเป็นต้นแบบเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันกดดันอะไรดังนั้นเราเป็นเหมือนเดิมดีกว่า
ใช่ ใช่เป็นเหมือนเดิม
การวางตัวยากขึ้นไหมคะเพราะรางวัลนี้คือเหมือนว่า
เออใช่
มันคือทำให้เราต้องแบบเป็นคนดีต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยกลัวไหมว่าสักวันหนึ่งจะผิด
แรงแรง
คนดี
พลาดได้
คนดีเอาจริงๆเราผมว่าคนเรามันไม่ได้ดี100%ได้อาจจะมีแต่แบบไม่ใช่บุ๋นกับเปรมใช่ครับผมก็ อย่างที่บุญบอกก็คือก็อยากจะเป็นให้มันเป็นตัวเองนั่นแหละก็ให้เด็กให้
<laughs> อืม
เออ
น้องๆเขาเลือกในสิ่งที่แบบที่ดีรับ
ใช่อุ๊ย
ค่ะ
ในสิ่งที่ดีไปเช่นกำลังใจหรือแบบหลายๆอย่างที่แบบเราสามารถทำให้น้องเขาแบบก้าวต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็อยากให้รับในส่วนนี้ไป
ครับผม อืม ใช่ครับ ใช่
ค่ะจริงๆเราก็เป็นหนึ่งใน นักแสดงที่ดาวรุ่งและสิ่งสำคัญคือเราเป็นแรงขับเคลื่อนของสังคมเราอยากจะทำอะไรแบบว่าสิ่งดีๆต่อไปในลำดับต่อไปไหมคะ
มันมีหลายเรื่องมากเลยมันมีหลายเรื่องมากๆเลยตอนนี้เอาเป็นว่าแบบอยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองมากมากที่สุดละถ้าสมมติพูดถึงตอนนี้นะแบบ
มีไหม เออ
หลายๆคนเนี้ยเขาอาจจะกลัวกลัวตัวตนที่แท้จริงของตัวเองอ่ะ
อืม
แล้วผมว่าแบบเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดครับ
ได้
บอกแล้ว
<laughs>
ค่ะ
อย่างวันนี้ค่ะเห็นว่าไลฟ์กับแฟนๆชาวจีนมีคนดูเยอะ200,000เลย
ครับผมก็
ใช่ 350,000เลยนะวันนี้แบบตกใจเหมือนกันนะไม่อยากจะ
ใช่ คือใช่ไม่คิดเอาก็อย่างที่บอกแบบเวลาไลฟ์ตาม IG ก็20,000นะมากสุดอันนี้คือ300,000แบบอยู่ๆแบบ300,000ก็ตกใจเหมือนกัน
อืม เราก็งงเหมือนกันว่าตอนแบบอย่างทีมงานเนี้ยเขาก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมยอดคนดูไป350,000แล้วเขาแบบตบ่มือกันอะไรเงี้ยเขาดีใจที่แบบมีคนเข้ามาดู
ใช
นี้แสดงว่าแฟนๆชาวจีนรักเราเพิ่มขึ้นมากๆเลย
ค่ะ
อืม
ก็ดีใจครับผมก็ ดีใจที่เขายังไม่ลืมเราเนาะเพราะแบบ <laughs> อ๋อก็ด้วยความที่ผลงานอ่ะมันก็ไม่ได้มีผลงานมานานต่อเนื่องมันไม่มีผลงานต่อเนื่องนะครับผมก็แบบเขายังอยู่กับเรารอเจอเราที่จีนก็ยังดีใจครับผม
ค่ะ
แบบนี้จะวางแผนไหมเออ
อย่างนี้มี จะมี plan ไปจีน
โอ้ยมีแน่นอนครับผม
มีแน่นอนเพราะแบบอย่างของรายการวันนี้ที่เราไปออกมาในไลฟ์วันนี้เขาก็จะพาเราไปที่ประเทศจีนเหมือนกันแล้วก็จะมีของที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ต่างๆ
ใช่ครับผมอืม
ใช่ครับผมก็พาไปจีนแน่นอนเจอกันที่จีน
ก็เรียกว่ามีเซอร์ไพรส์แหละแต่ต้องติดตาม
ใช่
มีครับผม
ได้ฝึกพูดภาษาจีนกันไหมคะ
你好我爱你我很可爱谢谢
นี่ แปลว่า
<laughs> ได้อยู่ไหม
พี่บุ๋นต้องแบบว่า
พี่ต้องสู้แล้วนะ
วอ
สู้เลยพี่บุ๋นสู้เลย
หรือแปลก็ได้
วอผู้可爱พูดเลย
我不可爱แปลว่าอะไรเนี่ยต้องเป็นอะไรที่แกงๆอีกแล้ว
โอเค ไม่บอกได้ ได้ก็ได้
我不可爱ฉันไม่น่ารักกันนะ
หรอ
<laughs> ฉันไม่น่ารักเอ้าคุณแม่
ฉันหล่อนะฮะ
เพี่ยวเลี่ยงเอ้ยเพี่ยวเลี่ยงสวย
อ่าเยอะเลย
ต้องบอกว่า我很帅
อ่าใช่
我很帅
ผมหล่อมาก
ได้ละหนึ่งเดลินิวหนึ่งโอเคค่ะสุดท้ายเนี่ยให้ฝากผลงานดีกว่าค่ะที่จะต้องมีต่อไปในลำดับต่อไปเนี้ยค่ะ
อ่า ครับผมก็เร็วๆนี้นะครับผมก็น่าจะใกล้ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็คือ Seven Project ครับผมใช่ก็น่าจะ
Seven Project
on air ภายในปีนี้แล้วก็
ครับผมมีเชือกป่านครับ
ใช่ครับผมซึ่ง cast ในวันนี้เหมือนกันก็น่าจะเปิดกล้องประมาณกลางๆปีนี้แหละใช่แล้วก็จะน่าได้ดูไปในปีนี้แน่นอน
อืม ครับผมแล้วก็สุดท้ายก็มี fan meet ครับผมวันที่ 18 เมษายนนี้ครับ
ใช่ เรายังสามารถซื้อบัตรได้อยู่
เป็น fan meeting ออนไลน์ที่ตอนนี้เปิดขายบัตรอยู่ครับ
ใช่
ตื่นเต้นไหมคะ fan meeting ในนี้
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมเอาฝากแบบนี้ดีกว่าตอนนี้นิด
โอ้ยเขาผ่าน
จริงๆแบบถ้าพูดถึง
นึง
ไม่เท่าครั้งแรก
อ่
อ่า
ด้วยความที่ครั้งนี้มีพี่บุญแบบ
า
อ๋
อยู่ด้วย
ครั้งแรกคืออุ่นเครื่องเลยตรงนี้เลย
อ
โอ้ครั้งแรกแบบ
ว่าหน้าเขาแบบก็เห็นหน้าเขาแล้วตอนเดินมานะไม่ไหวชัวร์กอดกอดกอดมาก่อนนะเลยโอ้ยงอแง
จะไม่เปลี่ยนจากยุค 90 มาเป็น 2000 ดีไหมตอนนี้
อะไรนะครับ
ในลำดับต่อไป
ก็ดีครับผม
ให้มันเป็นรุ่นเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีเหมือนกันนะ
แต่ก็จะมีความพิเศษแหละยังไงก็ต้องติดตามที่ไหน
ใช่ครับติดตามได้ทางนี้เลยครับสนองนีดครับผม
ใช่ครับผม
ได้
โอเค